วันนี้ก็มาเดินเซาะหาดอกหอม ว่าจะผัดตับใส่ดอกหอมหื้อคนเฒ่าสักกำก่อน ช่วงนี้ดอกหอมนักขนาดอะในกาดนะ เอามาผัดใส่ตับเมาะๆสักกำเนาะ ตับนี่นะ เฮาก็จะเอาไปหมักก่อนเนาะ หื้อมันนุ่มๆ ใส่ดอกหอมนักๆ โอ้ย กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะ เหมาะขนาดอะ ช่วงนี้เฮาก็จะผัดมันน้อยเนาะ มันเป๋นหน้าของมันอะ ได้ดอกหอมมาละเฮาก็ขะใจ๋ปิ๊กบ้าน เอามาล้างทำความสะอาดแจ้น้ำเกลือสักกำก่อน แล้วเฮาก็เอามาตัดเป๋นก้อมๆประมาณนี้เนาะ ส่วนตับนี่นะ เฮาก็เอาไปแจ้กับน้ำส้มสายชูไว้สักสิบนาที ล้างหลายๆน้ำอะ แล้วก็เอามาหมักแป้งไว้นะ หื้อมันนุ่มเนาะ ตุ๊บกระเทียมรอไว้ เครื่องครบแล้วนะ กำนี้เฮาก็จะไปงว้ายผัดกั๋นเลย ก็เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะเนาะ แล้วก็รอหื้อมันฮ้อนๆสักกำก่อน เอากระเทียมตี้เฮาตุ๊บไว้น่ะนะ ใส่ลงไป ผัดหื้อมันหอมๆก่อนเด้อ เนี่ย เฮาก็ใจ๊ไฟก๋างนะ ก้อยๆผัดไปอะ พอมันเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วนะ กำนี้เฮาก็จะใส่ตับตี้เฮาหมักไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย ตับตี้เฮาก็ต้องเอาไปหมักก่อนเด้อ ล้างกับน้ำส้มสายชูเนาะ แจ้ละไว้สักซาวนาที แล้วกำนี้ก็ล้างสักสี่ห้าน้ำอะ เลือดคาวนั่นนะ ล้างออกหื้อหมดเลย แล้วกำนี้เฮาก็เอาแป้งมันก็ได้ ใส่เข้าไป หมักไว้แหมสักสี่สิบนาทีเนาะ รับรองเลยสูตรนี้นะ ตับบ่มีก๋านแข็ง แล้วกำนี้เฮาก็ใส่ต้นดอกหอมไปเลย เนี่ย แล้วเฮาก็ก้อยๆพลิกก้อยๆฟื้นมันขึ้นมาอย่างอี้นี่นะ หื้อมันโดนความฮ้อน หื้อมันทั่วๆกั๋น วันนี้เฮาก็ผัดเต็มกระทะเลยเนาะ แล้วกำนี้เฮาก็จะปรุงรสชาติกั๋นเลยนะ ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป เนี่ย หื้อมันมีความนัวๆขึ้นมาเนาะ แล้วก็โตยด้วยผงปรุงรสเนาะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายสักหน้อย แล้วก็เหยาะพริกชูลงไป ใผบ่กิ๋นก็บ่ต้องใส่เด้อ แล้วเฮาก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เนี่ย หันก่อ อุ้ย เต็มกระทะเลยอะ เฮาบ่ต้องไปเติมน้ำเด้อ เดี๋ยวน้ำของดอกหอมมันตึงออกมานะ หันก่อ เนี่ย โอ้ น่ากิ๋นขนาดละเนี่ย ดอกหอมก็ยอบลงไปจ๊าดนักเลยนะนี่ ได้ละ แล้วละ เฮาก็ปิดแก๊สได้เลย ตักใส่จานเนาะ กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆนะ อู้ เหมาะขนาดอะ ดอกหอมนี่มันก็จะหวานของมันอยู่แล้วเนาะ อู้ย เหมาะขนาด ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น